สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์นะครับ อยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า ณเวลานี้นะฮะกับผมเต่านินจา ก็ยังเดินงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งคนรากหญ้า นะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่ถูกรังแกและถูกเอารัดเอาเปรียบ แม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ ผมเต่านินจาก็ยังคงเดินงานนะ ช่วยเหลือดูแล เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐทางรัฐบาลพยายามเบี่ยงไปเบี่ยงมา อ้างกฎหมายบ้างอะไรบ้างนะ แถไปเรื่อยนะโดยที่ไม่ได้ใส่ใจ เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการ ลงไปแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ดังนั้นผมจึงพยายามเดินงานตรงนี้มาอย่างต่อเนื่อง โดย ไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยนะฮะ และในขณะนี้สิ่งหนึ่งที่ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดี สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะ เวลานี้เนี่ยนะฮะ ทางท่านดอกเตอร์บุญยง จันแสงนะครับ หัวหน้าพรรคประชาไทย และก็ทีมงานกฎหมาย และทีมงานผู้บริหารของพรรค ตลอดจน หลายๆท่านนะฮะ ที่ ดำเนินการอยู่ ถึงแม้ว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ยังจะไม่มีสสก็ตาม แต่พรรคการเมืองพรรคนี้ได้ทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์มาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นะครับ ผมได้รับแจ้งจากท่าน ดรบรรยงนะ จันแสงนะครับ ท่านเป็น ทนายทนายด้วยนะครับ ท่านได้แจ้งมาเมื่อวานหลังจากที่ผมได้ส่งเรื่องของ กรณีหนังสือตอบรับ จากอำเภอฝาง อันสืบเนื่องมาจาก ทางอำเภอท่านต้องการนะ ต้องการเรื่องของรายละเอียด ว่าเราได้มีการประชุมจริงไหม กับทางกระทรวงแรงงาน กับทางกลุ่ม ผู้ใหญ่นะ หลายๆหน่วยงานที่กระทรวงแรงงาน และการพบปะท่านวุฒิสมาชิก อะไรต่อมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินเรื่องนะฮะของพี่น้องชาติพันธุ์ ดังนั้นผมจึงทำหนังสือแจ้งไป พร้อมกับรายละเอียดและรูปภาพแนบ ไปให้ทางท่านนายอำเภอท่านปลัดนะที่อำเภอฝาง ได้ทราบ ตามที่ท่านได้ขอมา ดังนั้นเมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ทางอำเภอได้มีการตอบหนังสือมาหาผมนะครับ โดยบอกว่าที่ว่าการอำเภอ ฝางนะ ถนนถนนโชตนาเชียงใหม่นะครับ สามพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เรื่องขอความอนุเคราะห์รับคำร้องในการจัดทำ ทะเบียนประวัติ และบัตรประจำตัวบุคคลผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน นะครับ เรียนนายธนวุฒิสุขยิ่งหรือผมเนี่ยแหละครับเต่านินจา อ้างถึงหนังสือสำนักงานใหญ่มูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาลงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ตามที่อำเภอ ได้ขอให้ท่านจัดส่ง บันทึกข้อมูลบันทึกข้อตกลงและบันทึก การประชุมที่เกี่ยวกับการยกเลิก บัตรแรงงาน เพื่อจะได้จัดทำทะเบียนประวัติ สำหรับบุคคลผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน ตามมาตรา สามสิบแปด วรรคสอง นะ แห่งพระราชบัญญัติ ปฏิบัติราชการทะเบียนราษฎร์พศสองพัน ห้าร้อยสามสิบ สี่หนังสือไม่ค่อยชัดต้องขอไปนะฮะ แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ แห่ง และ ท่านไม่ ไม่สามารถ จัดหาให้ได้ แต่ได้ส่งเอกสารหลักฐาน อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะให้ อำเภอฝางแล้วนั้น สำนักทะเบียนอำเภอฝางได้รับเอกสารดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว และจะนำไปประกอบการ พิจารณา ของนายทะเบียนหากเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องอำเภอฝางจะดำเนินการตาม อำนาจหน้าที่ต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบ นะครับ ลงชื่อร้อยตรี นพรัตน์นะสุภกิจ โกศลนะครับเจ้าที่ฝ่ายทะเบียน นี่ก็เป็นหนังสือตอบรับจากอำเภอฝางที่เราได้ทำไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี สำหรับปัญหาตรงนี้เนี่ยนะฮะเราอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า เกี่ยวกับเรื่องของ สิทธิในการทำบัตรนั้นเราเดินไปตามขบวนการ ของกฎหมายทุกประการ เมื่อทางกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการสำรวจแล้วพบว่าคนเหล่านี้เนี่ย มีสิทธิที่จะได้ นะสถานะ บัตรพื้นที่สูงหรือ บัตรผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน นะครับ ก็ได้มีการนำเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาแจ้งเรา อันเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้มีการสำรวจหลายครั้ง แต่คนเหล่านี้ไม่สามารถทำบัตรได้ อันเนื่องมาจาก มีการเรียกรับเงินอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับที่ผ่านมา ไม่อย่างนั้นไม่มีการจับกุมมาไม่มีการตรวจสอบเกิดขึ้น และหลังจากที่ได้ผ่าน การตรวจสอบแล้วสำรวจแล้ว ปรากฏว่าเมื่อมีการเรียกรับเงินเขาไม่สามารถมีเงินได้ จึงไม่มีการทำบัตรให้ และต่อมาก็มีการบีบบังคับนะจากหน่วยงานของรัฐ หากไม่มีเอกสารใดๆก็จะมีการจับกุมและผลักดันกลับ ทั้งๆที่คนเหล่านี้อยู่ตามหลักเกณฑ์ ตามมาตรา สี่สิบแปด นะหมายถึงว่าก่อนปี สี่สิบแปด หรืออยู่หลังปี สี่สิบแปด ห้าถึงสิบ ปีคนเหล่านี้ ถ้ามีญาติพี่น้องมีบ้านมีช่องมีที่อยู่อาศัยนะเป็นหลักแหล่งก็สามารถที่จะขึ้นทะเบียน นะสถานะบุคคลผู้ไม่มีทะเบียนได้ เมื่อไม่สามารถทำได้ก็ถูกผลักดันให้ไปทำ พาสปอร์ต ซี ไอ ซึ่งการทำพาสปอร์ต ซี ไอ นั้นเป็นการกระทำที่ ในสายตาผมนะฮะ เป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อันเนื่องมาจากคนเหล่านี้ไม่ใช่พม่า และไม่มีใบมะปองตินหรือใบเอ็งตองจู้ ของพม่า เมื่อไม่มีก็อุปโลกนายจ้างขึ้นมาหนึ่งกลุ่ม นะฮะ <coughs> แล้วก็ แนบกับคำร้องให้กับกลุ่ม ค้ามนุษย์หรือกลุ่มนายหน้า ไปทำเอกสารปลอมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะมีกลุ่มที่เขาแอบทำอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่รู้แต่ไม่จับกลุ่มเพราะว่าอาจจะมีอะไร ปิดหูปิดตาเราไม่ทราบ เมื่อได้มาแล้วนะฮะ ก็ไปหา ไปที่ ซี ไอ เพื่อไปทำพาสปอร์ต พอไปทำพาสปอร์ต ซี ไอ ได้นะจะโดยโดยการเรียกรับเงินแล้วจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางแบ่งกันเป็นสัดส่วน แล้วหลังจากนั้นก็ไปหานายจ้างจริง นะแล้วก็ไปยื่นขอทำบัตรแรงงาน คือขบวนการทั้งหมดเนี่ยทั้ง ซี ไอ ทั้งบัตรแรงงานเนี่ยนะไม่มีการตรวจสอบย้อนหลังว่าคนเหล่านี้เป็นใครมาจากไหนจริงหรือไม่ แต่ก็ออกบัตรให้ แล้วก็ระบุในพาสปอร์ตทั้งหมดว่าเป็นพม่า ทั้งๆที่เขาไม่ใช่พม่าเขาเป็นกลุ่มบุคคลที่ไร้รัฐ ไร้สัญชาติ นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ถือว่ามันผิดกฎหมายตั้งแต่เริ่มละ เราก็ไม่ว่ากันนะ ทีนี้เมื่อตรวจสอบเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเขานำเรื่องมาให้ผม ผมก็นำเรื่องเนี่ยไปให้กับคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นี่คือขั้นตอนในการทำงาน จากนั้นปปชสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น โดยมีท่านสุธาประทีปณถลางเป็นรองประธานปปชสภาผู้แทนราษฎรนะขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามท่าน ท่านก็พาเดินนะไปให้กับทาง กระทรวงแรงงานเป็นผู้ตรวจสอบ นะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยนะทำการตรวจสอบ <coughs> ในการตรวจสอบก็คือเอารายชื่อของบุคคลทั้งหมดเนี่ยนะส่งไปยังสถานทูตของพม่า เพื่อทำการตรวจสอบว่าบุคคลเหล่านี้เป็นประชากรของพม่าหรือไม่ เมื่อส่งไปแล้วนะสามสิบวัน ก็มีข้อตกลงว่าถ้าในกรณีที่ไม่มีหนังสือตอบรับมาหรือแจ้งมา นั่นก็แสดงว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่พลเมืองของพม่าพม่าเขาจึงไม่สนใจ และไม่ใส่ใจ ก็ปรากฏว่า พม่าแจ้งบอกว่าแจ้งด้วยปากด้วยวาจากับทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานว่า บุคคลเหล่านี้ไม่ใช่พลเมืองของพม่าดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะออกหนังสือรับรอง หรือออกหนังสือ ดำเนินการใดๆได้ เรื่องก็ตีกลับมาที่กระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานก็ส่งให้กับทางแรงงานจังหวัดเข้าไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง นะครับเข้าไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งว่า คนเหล่านี้มีถิ่นที่อยู่จริงหรือไม่ มีเจ้าบ้านจริงไหม นะมีถิ่นที่อยู่จริงหรือไม่ ลงไปตรวจสอบทั้งที่อำเภอเวียงแหงอำเภอขุนยวมอำเภอฝางอำเภอแม่อายแม้แต่จังหวัดลำปางจังหวัดเชียงราย และจังหวัดแพร่ รวมไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีที่ได้ยื่นในขณะนั้น นะครับ เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะปรากฏว่ากลุ่มหนึ่ง มีถิ่นที่อยู่จริงตามรายชื่อที่แนบมานะ ที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับ ก็ได้ทำรายงานส่งกลับไปยังกระทรวงแรงงานอีกครั้ง ไม่ใช่ฟันธงว่าได้เลยนะ นะส่งกลับไปอีกครั้ง เมื่อส่งกลับไปเสร็จปุ๊บ ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนะฝ่ายต่างประเทศเนี่ย นะก็ได้มีการลงนามแจ้งกลับมาว่าบุคคลเหล่านี้ สามารถที่จะ ยกเลิกบัตรแรงงาน และสามารถที่เข้าสู่ระบบของกระทรวงมหาดไทยด้วยการทำบัตร ผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนได้ นะจบขั้นตอนตรงนั้น ปรากฏว่าในพื้นที่ของจังหวัดลำปางนะมีอยู่ สองสาม ราย ทางจังหวัดก็มีการประสานงานและก็ตรวจสอบกับทางแรงงานจังหวัด แรงงานจังหวัดก็ยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้รับการถ่ายบัตรไปเป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน แต่ปรากฏว่าที่อำเภอขุนยวมนะ อำเภอเวียงแหงอำเภอแม่อายอำเภอฝางยังยึกยึกยักยักจากวันนั้นจนถึงวันนี้ อันเนื่องมาจากว่ามีปลัดจังหวัดท่านหนึ่งนะ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นกับผมเต่านินจานี่แหละครับ นะ ได้อ่านหนังสือและตีความผิด เนื่องจากว่ามันมีอยู่ยี่สิบราย ที่ไปตรวจสอบแล้วไม่พบตัวจริงนะได้ไปทำงานในพื้นที่อื่น เขาก็ระบุบอกว่าถ้ายี่สิบรายนี้ อาจจะ ยกเลิกบัตรแรงงานให้มายืนยันตัวตนที่แรงงานจังหวัดที่ตัวเองทำบัตรแรงงานไว้ ที่ไปตีขลุมทั้งหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นปัญหา และต่อมานะ เราก็พยายามติดตามทวงถามก็พยายามหาทางออกกันหาไปหามาหาไม่ได้ ก็บอกว่าไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่าไม่เป็นไปตามระเบียบตามมาตราสามสิบแปดวรรคสอง มันไม่ตรงตรงไหนครับ เห็นไหมฮะ นี่คือการพยายามยื้อแต่ในขณะเดียวกันที่คนเหล่านี้เดินมาตามครรลองคองธรรมของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ทุกประการ ยังถูกยื้ออยู่ แต่ปรากฏว่าคนอื่นๆเนี่ยนะเข้ามาสองวันสามวันสามารถทำบัตรได้ นะถ้ามีเงินห้าหมื่นหกหมื่นเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการทำอยู่ในหลายอำเภอ นะครับ ถ้าบอกว่านี่คือคำพูดลอยๆผมมีหลักฐานอยู่ นะ และก็ ท่านสามารถไปขอตรวจสอบที่ฝ่ายทะเบียนทำบัตรได้เลย <coughs> แล้วเรียกคนเหล่านั้นมาตรวจสอบได้ ดังนั้นเราจึงมีการเสนอไปยังรัฐบาล มีการเสนอไปยังนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน มีการเสนอไปทางท่านอนุทิน นะครับชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย สำนักนายก แม้แต่การถวายฎีกา ว่าขอให้มีการตรวจสอบนะทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน แล้วก็แยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับถ้าคนเหล่านี้ไม่มีถิ่นที่อยู่จริงก็ไม่ต้องทำก็ไม่ไม่มี ข้อติดใจใดๆแต่การดำเนินการตรงนี้ไม่กล้าที่จะสั่งการ ให้มีการสำรวจตรวจสอบ อันเนื่องมาจากเกรงว่า จะไปเจอในสิ่งที่หมกเม็ดกันไว้ นั่นก็คือการเรียกรับเงินแล้วออกบัตร ผู้มีสถานะทางทะเบียน มีทุกอำเภอ มีทั้งกลุ่มโรฮิงญามีทั้งพม่าแท้ๆ มีทั้งกลุ่มโจรสีเทา นะฮะเราไม่ใช่พูดพล่อยๆท่านแน่จริงท่านสำรวจสิครับถ้าไม่เจอสักรายหนึ่งเนี่ยเอาผมติดคุกได้เลย แต่ถ้าเจอ ท่านจะต้องล้างบาง ดังนั้นในครั้งที่รัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เกิดการท้าทายอย่างนี้แหละครับ บอกว่าพวกคุณเนี่ยไปใส่ร้ายป้ายสีเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า ไหนเอาใบเสร็จมาสิ เราจึงได้มีการวางแผนจับกุมนายอำเภอเวียงแหง ยังมีเอกสารหลักฐานอยู่ณบัดนี้ แต่ก็ไม่มีการขยายผลเพื่อเอาผิดปลัดเอาผิด ปลัดจังหวัดเอาผิด ผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ไม่มีการตรวจสอบทั้งประเทศ ปกปิดไว้เพียงเท่านั้น นะแล้วก็ตัดตอนเพียงเท่านั้น นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น และนี่เองทำให้กับผมเต่านินจาต้องเดินหน้าต่อครับ และมีนายอำเภอบางอำเภอเยาะเย้ยถากถาง นะหาว่ามูลนิธิของเรานี่เคยถูกจับที่อำเภอขุนยวม นะเอาภาพ ทาง เจ้าหน้าที่บุกจับนะเอามาโชว์ แต่ท่านลืมไปว่านายอำเภอคนเก่าผมฟ้องนะแล้วก็ขอออมชอมนะขอไกลเกลี่ย เราให้ <coughs> ให้ในฐานะที่เราเห็นว่า ถ้าเอาผิดท่านถึงที่สุดท่านต้องออกจากราชการหรือติดคุกติดตารางเนี่ย ครอบครัวท่านจะเดือดร้อน เรามีมนุษยธรรม เรามีความเมตตา และคดีที่ฟ้องอดีตหัวหน้าศูนย์ของเราคือนายนิพนธ์ชวลิตกิจบำรุง ศาลยกฟ้องทั้งสองศาลนะครับ ทั้งศาลขั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์เรียบร้อย ไปแล้ว ล่าสุดยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา ดังนั้นนายอำเภอคนนี้ที่ยังปากพล่อยอยู่เนี่ยอยากติดคุกไหมครับ แล้วผมจะจัดให้ตอนนี้เรื่องราวผมส่งให้ทนายความกำลังพิจารณาดู ว่าจะให้ความเมตตาหรือจะกระชากลากไส้ นะฮะกุดหัว ไอ้คนแบบนี้ นี่คือการไม่แก้ปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมืองครับ แต่ในทางตรงกันข้ามพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีและหาเรื่องกับใครก็ตาม ที่ทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะคนที่พยายามทำความดี แต่ก็เจอความชั่วร้ายเนี่ยผมถามว่าต่อไปใครจะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต่อไปคนก็จะเทไปหาอย่างพรรคก้าวไกล ผมเนี่ยใจไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกตรงๆนะจากการที่ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ชักเริ่มเห็นด้วยกับการกระทำของพรรคก้าวไกล เพราะประชาชนไม่รู้จะพึ่งใคร พึ่งรัฐบาลไม่ได้พึ่งเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นพึ่งใครฮะ ก็ต้องพึ่งพรรคการเมืองนะ ที่เอาเป็นเอาตายเกี่ยวกับเรื่องใดๆก็ตาม ที่กำลังดำเนินการอยู่ เพราะนั่นคือทางออก แต่ก่อนที่ผมจะเทใจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบังเอิญว่าผมได้เจอ กับท่านดอกเตอร์บรรยง นะ ท่านดอกเตอร์บรรยงจันแสง หัวหน้าพรรคประชาไทย และเราเสนอแนวความคิดให้กับท่านฟัง ท่านรับฟัง และพร้อมที่จะเดินเคียงคู่เคียงข้างไปกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า และพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ในประเทศนี้ครับ ด้วยเหตุดังกล่าวเมื่อวานผมส่งเอกสารตรงนี้ไปให้ท่านดู ท่านได้แจ้งผมมาบอกว่าทางกระทรวงมหาดไทยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ได้มีคนติดต่อมาทางพรรคเรานะ เพื่อประสานในเรื่องนี้และจะมีการไปพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเร็วๆนี้ นี่คือสิ่งที่น่าชื่นใจ นี่คือคำตอบที่ประชาชนต้องการ ต้องการพรรคการเมืองอย่างนี้ <coughs> ต้องการนักการเมืองอย่างนี้ นักการเมืองของประชาชนพรรคการเมืองของประชาชนจริงๆ ไม่ใช่พรรคการเมืองที่บอกว่าเป็นพรรคของประชาชนด้วยวาทกรรม ถึงเวลาได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นรัฐมนตรีแล้วทอดทิ้งประชาชนเหมือนหมูเหมือนหมาอยู่ในขณะนี้ และพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องการนักการเมืองที่เข้าใจประชาชน เหมือนพระราชดำรัสของในหลวงรเก้า ที่พระองค์ทรงตรัสว่าเข้าถึงเข้าใจพัฒนา ดังนั้นพรรคการเมืองจะต้องเข้าถึง เข้าใจประชาชนนะแล้วนำเรื่องมาแก้ปัญหา นั่นคือพรรคการเมืองนั่นคือนักการเมือง ถ้าเราไม่แก้ปัญหาให้ประชาชนคนรากหญ้าซึ่งเป็นประชาชนที่มากที่สุดในประเทศ แล้วเศรษฐกิจมันจะดีได้อย่างไร ถ้ารวยกระจุกและจนกระจายเนี่ยนะฮะกำลังซื้อไม่มีประชาชนอดอยากยากแค้นเหมือนกับกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ประเทศชาติไม่สามารถจะพัฒนาได้ ข้าราชการบีบคั้นบีบเค้นรังแกพ่อแม่พี่น้องประชาชนสูบเลือดสูบเนื้อช่อฉน ช่อราชบังหลวง และประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจา มาบอกกล่าวในวันนี้ และแน่นอนฮะผมเห็นด้วยกับพรรคประชาไทย เห็นด้วยกับท่านดอกเตอร์บรรยงจันทร์แสง นะครับและเห็นด้วยกับคณะทำงานผู้บริหาร ของพรรค ประชาไทย ทุกประการ และถ้ามีโอกาส ถ้าเขาเห็นความสำคัญของผมเต่านินจา ผมก็ยินดีและก็พร้อมที่จะร่วมงาน อันเนื่องมาจาก เขาเห็นความสำคัญของประชาชนคนรากหญ้า และ ความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์นั่นเองครับ